อันนี้มันดู service ง่ายมากเลย หรือช่างจะ service อะไรเบื้องต้นเนี่ยมันดูง่ายมากเลย ผมเอาของถูกให้พี่ก็ได้ พี่ๆสามารถเอาตัวเองเนี่ยไปหาเงินได้อีกหลายๆล้านบาทเลย ท่อ เอช เค เอส ปลายคาร์บอนพี่พี่ นี่เห็นไหม สวัสดีครับพี่ๆพามาชมคันนี้ฮะด้านข้างผมนี้เลยครับ จอดอยู่ตรงนี้ครับ เจ้า Everest Sport บวกแพ็คนะครับนะแต่ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับนะฝากพี่ๆทุกท่านนะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะในส่วนตัวช่องหนุ่มให้ด้วยนะครับหนุ่มฐกรนะครับฟอร์ดเกษตรนวมินทร์นะครับหรือหนุ่มฐกรนะครับนะหนุ่มเป็นเซลล์อยู่ที่โชว์รูมฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ครับโชว์รูมที่มียอดขายอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับที่ปล่อยรถเดือนนึงเนี่ยร้อยห้าสิบคันถึงสองร้อยคันเลยนะฮะแล้วก็จะบอกเลยว่าผมแต่งสุลต่านเนี่ยเดือนเดือนนึงเนี่ยไม่ต่ำกว่าห้าสิบคันนะส่งออกเนี่ยทั่วประเทศเลยพี่ๆนะแล้วเป็นรถหล่อๆแบบนี้ทั้งนั้นเลยนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ฝากพี่ๆนะกดติดตามให้ด้วยนะแล้วใครอยากแบบซื้อรถนะก็โทรมาที่เบอร์ของผมได้เลยแล้วกันเดี๋ยวขึ้นไว้ให้นะครับนะก่อนจะไปรับชมคลิปนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับส่วนคันนี้นะครับนะหล่อไหมพี่นะนี่เลยพิมพ์นิยมนะครับนะนี่แต่งกันเนี่ยเดือนนึงเนี่ยหลายคันมากๆนะโดยเฉพาะสีเทาแลมโบไม่ต่ำกว่าสิบคันเลยนะครับนะที่ลูกค้าสั่งแต่งนะทั้งจะ wrap สีหรือ wrap ทำสติกเกอร์ จัดออปชั่นแบบนี้เยอะมากๆนะครับนะเจ้าคันนี้นะครับเป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดณเวลานี้เลยนะถ้าเทียบในกลุ่มเอเวอเรสต์ตอนนี้รถเจ็ดที่นั่งนะครับนะน่าจะขายดีที่สุดในรุ่นแล้วนะครับเพราะว่าเป็นตัวเอเวอเรสต์สปอร์ตที่บวกในส่วนตัวออปชั่นเข้าไปซึ่งราคาค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่น บาทนะครับพี่นะเดี๋ยวคันนี้ภายในเป็นสีอะไรเดี๋ยวมาดูกันนะอันนี้เป็นการ wrap สติกเกอร์นะครับก่อนจะไปรับชมในส่วนภายนอกผมพาดูเครื่องยนต์ก่อนอ่า นี่มีพี่ๆมารอทำคลิปด้วย <laughs> อ่ะโอเคเวลาเปิดเครื่องยนต์ก็อยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับนะเพราะว่าอันนี้สเปคเดียวกับต่างประเทศเขานะครับย้ายแต่พวงมาลัยนะอีกนิดเดียวเองไม่ยอมย้ายที่เปิดที่เปิดฝากระโปรงให้ลูกค้าโอ้ยหัวจะปวดนะครับเออนะครับผมเองก็ติดมากๆนะเพราะว่ารถเนี่ยใช้รถคันเดิมอ่ะอยู่ฝั่งเดียวกับพวงมาลัยไงอ่าเปิดให้ก่อนรึบนี่งัดขึ้นมาเลยนะครับอ่ะ นี่ ในส่วนตัวหน้าตาของตัวเครื่องยนต์ของเจ้า Everest Sport นะครับพี่นะก็พูดแทบทุกคลิปนะครับก็จะพูดทุกคลิปเลยนะครับพี่ๆที่เข้ามาใหม่เนี่ยเขาจะได้รู้กันเนาะส่วนท่านไหนทราบอยู่แล้วก็ฟังไว้แล้วกันนะครับนะเริ่มจากการวางเครื่องยนต์ก่อนนะครับพี่นะเห็นไหมจัดเรียงสวยงามไปเปิดโชว์ที่ไหนก็ไม่อับอายใครฟอร์ดเราใส่ใจแบบนี้เลยการวางเครื่องยนต์นะครับนี่ฮะจะเห็นว่าแบ่งโซนร้อนโซนเย็นเนี่ยชัดเจนเลยนะเดี๋ยวผมเริ่มจากโซนฝั่งร้อนก่อนละกันโซนฝั่งร้อนเนี่ยมีอะไรบ้างพี่นะหลักๆเลยนะครับจะมีในส่วนตัวเทอร์โบนะอันนี้ก็จะเป็นซิงเกิลเทอร์โบนะครับนะกับเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะครับตัวนี้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ม้า สี่ร้อยห้า แรงบิดนะครับเกียร์ หก สปีดนะครับนะออปชั่นเพิ่มเติมเนี่ยเยอะแยะมากมายพี่นะเขามีระบบความปลอดภัยชั้นสูงให้พี่ครบเลยเพราะฉะนั้นต้องมาควบคู่กับตัวนี้ครับระบบเบรกแบบอัจฉริยะเนาะตัว Electronic Brake Booster นี่ ตัวนี้จะเป็นกล่องควบคุมของเขานะพี่นะจะมีเซ็นเซอร์ต่างๆเนี่ยตรวจจับล้อทั้งสี่ล้อเลยนะพี่ๆนะเห็นไหมจะเป็นเส้นสีน้ำเงินสีเขียวเนี่ยสีเหลืองตรงนี้นะพี่เห็นปะนี่ตรงนี้เลยนะนะครับซึ่งตัวนี้นะครับชาญฉลาดมากๆนะเขาจะไปจับล้อที่มีอาการที่หมุนเร็วกว่าการหรือล้อข้างไหนตกหล่มอยู่ก็จะปิด traction control นะเพิ่มพละกำลังล้อฝั่งนั้นนะให้ออกจากอุปสรรคได้โคตรดีนะระบบตัวนี้ครับแล้วก็ต้องทำงานควบคู่กับระบบเบรกที่มีความอัจฉริยะสูงนะครับนะเพราะเขาต้องขับเองเบรกเองได้ด้วยนะเพราะฉะนั้นการจ่ายน้ำมันเบรกหรือการจับเบรกต่างๆต้องแม่นยำมากๆนะครับนะแล้วก็ในส่วนของตัว ด้านหน้านะครับเราจะได้ในส่วนตัวพัดลมที่มีขนาดใหญ่ซึ่งเป็นพัดลมไฟฟ้าแบบนี้เข้าไปให้ โอ้โหใหญ่มากนะข้อดีของพัดลมตัวนี้คืออะไรไปพี่กับรถที่เป็นพัดลมไฟฟ้ามันจะไม่มีตัวสายมูเล่อะนะครับนะสายมูเล่หรือสายมูลี่วะ <laughs> เออแล้วแต่คนจะเรียกแล้วเนาะนะครับสายมูเล่สายมูลี่ก็ได้พี่นะไปฉุดกำลังเครื่องยนต์มันจะไม่ทำให้ตัวเครื่องยนต์เนี่ยเกิดอาการแบบว่ากระตุกอะเวลาทำงานนะครับนะหรือทำงานได้เสถียรนะแล้วก็ใช้ประสิทธิภาพของตัวเครื่องยนต์ได้เต็มที่มากขึ้นนะครับนะพอไม่มีสายพวกนี้ไปฉุดกำลังนะแล้วก็ข้อดีของตัวพัดลมไฟฟ้าเวลาพี่ๆเองเนี่ยไปจอดรถตามเอ่อ เขาเรียกอะไรนะรีสอร์ทนะเวลาไปถึงที่หมายแล้วนะเวลาพี่ไปไกลๆเนาะวิ่งไปหลายๆร้อยกิโลใช่ไหมถึงที่หมายปุ๊บ เราดับเครื่องปุ๊บเนี่ยพัดลมยังคงทำงานอยู่นะพี่เพราะว่าเขาคอยระบายอ่าระบายไม่ใช่ระบายดิระบายความร้อนนะของตัวเครื่องยนต์ให้อยู่ในอุณหภูมิปกตินี่โคตรดีเลยเห็นไหมนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ Ford จัดมาให้ก็คือในส่วนตัวไดชาร์จ ไดชาร์จเนี่ยมีขนาดที่ใหญ่ที่สุดในตลาดณเวลานี้เลยนะครับสองร้อยห้าสิบ แอมป์เลยนะครับจ่ายกำลังไฟได้โคตรเสถียรโคตรดีนะครับนะเพราะว่าระบบรถของเราเนี่ยมีพวกระบบไฟเนี่ยเยอะนะระบบการเบรกการเตือนต่างๆที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์เบรกพวกนี้นะครับเยอะนะครับการจ่ายไฟก็เลยต้องสัมพันธ์กันมันเลยให้ใบก้อนที่ใหญ่มากๆนะในส่วนตัวไดชาร์จนะครับสองร้อยห้าสิบ แอมป์เลยนะครับมาพร้อมกับตัวนี้ครับรถสำหรับสายออฟโรดแบบเราเนาะไม่ว่าจะเป็นกระบะนะตัวเริ่มต้นนะครับนะอย่างหัวเดี่ยวนะหรือ เอ็กซ์ แอล เอส นะกระบะเกียร์ออโต้หก speed นะตัว แปดแสนกว่าบาทจนมาถึงรุ่นพี่อย่างพวกแรปตรงแรปเตอร์เนี่ยนะครับเราให้แบตเตอรี่ตัวนี้เลยนะครับนะโฟมาโคครับ เอ จี เอ็ม นะครับนะจ่ายกำลังไฟ แปดร้อย ซี ซี เอ ซึ่งจ่ายกำลังไฟได้โคตรดีโคตรเสถียรนะครับแล้วก็เหมาะกับรถสายออฟโรดแบบเราเพราะว่าเราต้องไปตั้งแคมป์ไหมพี่ไปลุยป่านะมันต้องไปออกทริปใช่ไหมขับรถฟอร์ดจะมาขับแบบธรรมดาแบบว่ารถเก๋งธรรมดาคงไม่ใช่นะเพราะฉะนั้นนี่ฮะออปชันต้องเพิ่มเติมเข้ามาในส่วนตัวแบตนะเพราะว่าแบตของเขาเนี่ยจะมีโครงกริดหรือเจลนะในการคุมในส่วนของตัวแบตเตอรี่นะครับไม่ให้เกิดน้ำกลั่นนะไปกระชอดโดนพวกระบบไฟต่างๆกระชอดได้ไหมกระชอดก็ได้ <laughs> ลูกค้ามีลูกค้าท่านหนึ่งพิมพ์ว่าชอบมากเลยครับคำว่ากระชอด <laughs> โอเคนะครับพี่ชอบผมจัดให้นะ เนี่ยไปกระชอดโดนหรือว่าไปกระเด็นนะโดนในส่วนตัวระบบไฟท่อแอร์ต่างๆเสียหายนะไปทำตัวห้องเครื่องของเขานะให้เกิดการเสียหายนั่นเองเนาะซึ่งเหมาะมากสำหรับสายออฟโรดรถฟอร์ดอย่างเรานะครับอันนี้คือแบตเตอรี่ เอ จี เอ็ม แต่ว่าแพงมากเพราะว่าเขาอยู่กับพวกรถยุโรปนะรถที่มีราคาหลายๆล้านนะครับนะเนี่ยรถ Porsche Cayenne ไหมนะครับ บี เอ็ม Benz อะไรพวกนี้เขาใส่กันนะพวกรถยุโรปเขาใส่กันนะครับนะนี่ฮะแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ผมชอบมากๆนะเพราะว่าผมเองเนี่ยเป็นเซลล์ขายรถที่มีความรู้เรื่อง รถเนี่ยพอสมควรนะแต่ก็ไม่ได้เทียบเท่าช่างนะเพราะฉะนั้นเวลาผมดูในส่วนของตัวเอ่อเครื่องยนต์ผมเนี่ยนะถ้าเป็นรถแบบ รุ่นอื่นนะเขาจะวางเครื่องแน่นๆใช่ไหมพี่วางเครื่องแน่นๆเวลาเรา service หรือเราเราดูในเรื่องของความผิดปกติของตัวเครื่องยนต์เรา มันดูยาก อันนี้มันดู service ง่ายมากเลยหรือช่างจะ service อะไรเบื้องต้นเนี่ยมันดูง่ายมากเลยนะครับมันสะดวกมากเลยแล้วก็การวางเครื่องยนต์ที่ลึกเข้าไปขนาดนี้จะเพิ่มในส่วนตัวระยะการชนมากขึ้นนะครับเวลาเกิดอุบัติเหตุเกิดชนขึ้นมาเนี่ยโอกาสที่จะเข้าห้องเครื่องอ่ะมันยากนะครับนะเพราะว่าด้านหน้าก็มีเหล็กกันชนอีกนะซึ่งมีขนาดที่แข็งแรงมากนะในส่วนตัวเหล็กกันชนด้านหน้ากว่าจะผ่านเข้าไปถึงห้องเครื่องยนต์บวกกับระยะของเขาเนี่ยมันยากเพราะฉะนั้นพอเครื่องยนต์เราไม่เป็นไรครับโอกาสที่รถเราจะพังมันก็น้อยนะครับนะอันนี้คือดีมากเลยนะแล้วก็อันนี้เป็นแผ่นโฟมนะปิดซับเสียงซับความร้อนนะโคตรดีครับแล้วก็ในส่วนตัวนี้ แผ่นปิดนะในส่วนของตัวซับเสียงเพิ่มเติมซับความร้อนเพิ่มเติมด้านบนนะครับนะอีกหน่อยเขาจะไม่มีแล้วนะพี่นะผมบอกเลยว่าใครที่กำลังดูรถนะสเปคหน้าล็อตหน้าเนี่ยถ้าไม่รีบซื้อนะไม่ได้นะล็อตหน้าเนี่ยเขาตัดออกหลายอย่างนะผมบอกเลยต้องรีบซื้อนะพี่ครับแล้วก็เนี่ยที่พี่ๆเห็นไหม สีเนี่ยเป็นสีขาวอ่าเพราะนี้เขา wrap ในส่วนตัวสีเทาแลมโบเข้ามาใช่ไหมเนี่ยเป็นสีขาวนะสีเดิมๆของเขานะครับโอเคขออนุญาตปิดก่อนนะฮะนี่ ก้านของเขานะ ใช้ได้จนรถพังอ่ะ <laughs> ก้านยังไม่พังเลยบอกนะเวลาปิดนะพี่หนึ่งคืบฝ่ามือปล่อยลงไปเลยแน่นๆ โอ้โหไงไม่ป้องแป้งไม่งองแงงนะใครใช้รถมาหลายยี่ห้อผมเชื่อนะโดยเฉพาะรถญี่ปุ่นนะไม่ได้โจมตีนะประสบการณ์ครับมันสอนเรานะฮะเพราะว่าตัวการปิดฝากระโปรงมันแน่นเหลือเกินนะครับนะโหรถของเรามันดูแข็งแรงเหลือเกินเนี่ยมันน่าภาคภูมิใจตรงนี้นะฮะนี่มาดูใน part ด้านนอกบ้างโอ้โหแต่งหล่อประมาณนี้ให้พี่ละลื่นเนี่ยถ่ายให้ดูนะวันนี้ผมให้นักร้องมาถ่ายมาถ่ายคลิปให้ผม <laughs> นี่เป็นไงนะครับจัดเต็มมากๆนะอันนี้เป็นสีเทาแลมโบ wrap สติกเกอร์ทั้งคันนะครับนะก็ wrap เข้าไปแล้วก็สติกเกอร์เนี่ยผมใช้สติกเกอร์เกรดอย่างดีนะพี่นะไม่ได้ว่าใช้ไก่กาอาราเล่ไม่ได้ใช้ของถูกนะครับนะเพราะว่าการติดตั้งรถพวกนี้รถลูกค้าเนี่ยคันนี้ราคาล้านห้าล้านหกล้านเจ็ดนะผ่อนเสร็จผมว่าเกือบสองล้าน <laughs> นะผ่อนเสร็จเกือบสองล้านเลยนะครับ เพราะฉะนั้นสติกเกอร์ที่เอามาเลือกติดให้พี่เนี่ยเราใช้เป็นสติกเกอร์อย่างดีนะครับนะมีการรับประกันมีการดูแลหลังการขายให้พี่นะครับราคาพี่หลายท่านโอ้โหมันแพงจังเลยนะก็อย่างที่บอกครับผมเอาของถูกให้พี่ก็ได้แต่ว่าผม ติดของดีให้ดีกว่ามันจบกว่าพี่นะนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวนอกจากสติกเกอร์ที่ตั้งเข้าไปมีกระจังหน้าแรนดอมครับกระจังหน้าตัวนี้นะเป็นกระจังหน้าที่กำลังได้รับความนิยมมากๆนะตัวแรนดอมนะ FORD ครับ ตัวนี้ก็จะโดดเด่นนี่เลยเหมือน บี เอ็ม ไหมเออนี่ขอพูดนิดนึงนะพาดพิงพาดพิงนะนี่ฮะเป็นสีแดงตัดน้ำเงินแบบนี้นะครับนะเจ้ากระจังหน้าแรนดอนทำไฟ mini light สามจุดเป็นสีอะไรเดี๋ยวผมเปิดให้ดูอีกทีนึงแล้วก็ในส่วนตัวครอบไฟติดตั้งเข้าไปให้พี่อ่าหล่ออย่างนี้เลยนะครับเป็นสีดำเงาทั้งหมดนะนะครับกระจังหน้าเองเขาจะมีไฟที่เป็นเหมือนไฟ signature ของตัวกระจังหน้าเขาเนี่ยเหมือนมินิไฟมัสแตงไหมผมผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าไฟอะไรแต่ผมเรียกว่ามินิไฟมัสแตงมีคนแซวเหมือนกันเออเท่ๆนะเป็นไฟขีดๆนะครับแล้วก็มาพร้อมกับตัวไฟ reflector นะใช้หลักการการสะท้อนแสงนะครับนะซึ่งตัวนี้เป็นไฟสีขาวสว่างแล้วก็ใช้งานได้ยาวนานมากๆโคตรดีนะครับนะในส่วนของตัวชุดแต่งด้านหน้าก็เป็นชุดแต่งยอดนิยมนะทั้งกระจังหน้า แล้วก็ตัวชุดแต่งตัวนี้ก็คือเจ้า Victor นั่นเองพี่นะ Victor เนี่ยมีหลายเวอร์ชันมากๆ ใครอยากได้รุ่นไหนไงขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ ตัวนี้เป็น Victor เวอร์ชันสองนะที่ติดตั้งเข้าไปนะ wrap สติกเกอร์ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ทำเป็นตัดดำแบบนี้ด้วยนะครับนะมีในส่วนของตัวโลโก้ของเขานะ ซึ่งเขียนคำว่า Victor แต่สั่งดีไซน์ได้ทั้งหมดนะพี่นะ เวลาติดตั้งชุดแต่งแบบนี้เข้าไปไม่ต้องห่วงนะครับ จุดเซ็นเซอร์ทุกอย่างเนี่ยผมใช้งานได้เหมือนเดิมเลย รุ่นสปอร์ตเนี่ยมีเซ็นเซอร์ทั้งหมดเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมขอนับก่อนนะด้านหน้าหนึ่ง สอง สาม สี่จุดนะครับนะแต่ถ้าเป็นตัวท็อปเขาจะได้ หก จุดเลยนะอันนี้คือได้ สี่ จุดก็เพียงพอแหละนะแล้วก็ในส่วนตัวกล่องเรดาร์นะ ตัวนี้ก็จะเป็นกล่องที่ทำงานควบคู่กับพวกระบบเอ่อ Adaptive Cruise Control นะตัว Stop and Go ต่างๆนะระบบช่วยเบรกช่วยเตือนนะก็จะมีในส่วนตัวกล้อง Sensing นะที่เป็นกล้องทำงานนะพวก lane keep lane lane steering นะทำงานควบคู่กันเพราะฉะนั้นระบบเบรกเนี่ยเขามีเยอะมากๆกับออปชันที่พี่จ่ายเพิ่มมาในราคา ห้าหมื่นแปดพัน บาท โหได้ระบบความปลอดภัยเนี่ยเยอะขึ้นเลยนะครับเป็นรุ่นที่ขายดีอย่างที่ผมบอกที่พี่จะซื้อตัวธรรมดาก็ได้นะแต่ส่วนใหญ่ลูกค้าซื้อตัวบอกแพ็คหมดนะครับเพราะว่าเพิ่มเงินอีกนิดเดียวเนี่ยเขาได้ออปชันพวกนี้พวกออปชันพวกนี้เพิ่มเติมเข้ามานะจ่ายแค่ ห้าหมื่นแปดพัน พี่พี่ขับรถปลอดภัยมากขึ้นรถพี่พี่ปลอดรถพี่พี่อ่ะเก่งมากขึ้นอ่ะเออเพิ่มเหมือนเหมือนเราเพิ่มเหมือนเราเพิ่มอาวุธให้เขาอ่ะนะตัวนี้ก็จะสามารถขับเองเบรกเองได้อัตโนมัตินะครับนะมีในส่วนตัวความเร็วความความเร็วต่ำความเร็วสูงนะเบรกนะแล้วก็ไฟด้านหน้าเนี่ยเขาสามารถปรับออโต้ได้นะนะครับแต่ว่าเป็นเปิดปิดนะออโต้นะไม่เหมือนพวกไฟ biometric นะครับที่มันเลี้ยวตามอะไรต่างๆนะอันพี่ต้องซื้อตัวท็อปนะครับนะแล้วก็ในส่วนของตัว lane keep นะก็จะเป็นตัวจับเลนให้ด้วยนะครับมีให้นะครับโอ้โหนี่ก็จะเป็น part ด้านหน้านะหล่อไหม โคตรหล่อเลยเนาะอ่ะทีนี้มาดูด้านข้างนิดนึง แสงกำลังสวยไหมพี่พี่แสงกำลังสวยไหมนะครับมีมอไซค์ขับรถเสียงดังมากเลยผมผมไม่ชอบผมไม่เนี่ยดูนะ นัดถ่ายคลิปตั้งแต่กี่โมงนี่พี่นะเพิ่งมาดูดิทำตัวอย่างนี้นะครับนะหยอกนะหยอกพี่นะนะครับผมผมไม่ตัดด้วยผมลงด้วย นะครับนะนี่นะด้านข้างครับเสริมในส่วนตัวคิ้วซุ้มล้อนะครับนะนี่ เออคิ้วซุ้มล้อ Victor นะครับนะก็ไม่ติดก็ได้ติดก็ได้แล้วแต่ความชอบส่วนตัวผมมองว่า Victor เนี่ยใส่กับคิ้วซุ้มล้อนะสวยนะครับโดยเฉพาะลายฟันเฟืองแบบนี้นะครับนะทำเป็นดำเงานะครับแล้วก็ part ช่วงล่างเนี่ยคันนี้นะครับ แต่งเนี่ยเกือบครึ่งล้านนะพี่ <laughs> แต่งเนี่ยเกือบครึ่งล้านนะมาดูกันนี่ เอาไล่จากตัวล้อแม็กก่อนแล้วกันล้อแม็กนะครับเป็นล้อแม็กงาน flow forming นะครับนะงาน flow forming ก็เป็นล้อเบาให้พี่นะนะครับใครงบเหลือๆจะไปล้อ forged ก็ได้นะครับนะพวกนี้จะเป็นเหล็กอลูมิเนียมที่ทนแรงม้าแรงบิดได้สูงๆนะครับเป็นก้อนอลูมิเนียมแล้วเอามาขึ้นรูปบีบอัดนะนะครับมันจะไม่เหมือนล้อทั่วๆไปที่เขาใช้การหล่อนะครับนะนะล้อ casting ธรรมดาพวกนั้นจะหล่อธรรมดาเนาะนะครับหล่อขึ้นรูปขึ้นมาแล้วก็ฟองอากาศเลยมันจะเยอะวิธีการทำให้แข็งแรงก็คือว่าเขาจะดีไซน์ให้มันเป็นก้านใหญ่ๆหนาๆนะแต่พอมันเป็นพวกล้อ flow forming ล้อ forged พวกนี้นะครับ เขาสามารถทำกล้านได้บางๆเลย แล้วก็มีน้ำหนักที่เบาวันนั้นโชว์ของได้เต็มที่นะครับนะ แต่ว่าราคาก็ตามของนะนะครับ เกือบแสนบาทเลยทีเดียวนะครับ อย่างล้อ Performing ตัวนี้นะครับนะ หรือถ้าใครงบเหลือๆแบบจะไปแสนห้าแสนหกแสนเจ็ดสองแสนไปล้อฟอสก็ได้นะครับพี่นะ เดี๋ยวเอาไว้มีคันไหนที่ติดล้อฟอสเดี๋ยวผมรีวิวให้เต็มที่เลยล้อตัวนั้นนะครับ ล้อ Performing ติดตั้งเข้าไป เบรกแล้วกันอ่ะเบรก ตัวนี้จะเป็นเบรก Brembo นะครับอ่า สุดยอดนะหก pot สีเขียวมะนาว hub สีดำน็อตสปริงนะครับ พร้อมกับจานด้านหน้าที่มีขนาดใหญ่จับหนึ่งหนับ สี่หนึ่งศูนย์ โอ้โห ตัวนี้เป็นเบรกที่อยู่กับพวกรถ ยุโรปอ่ะพี่นะ ก็เอามาติดตั้งให้กับเอเวอเรสต์นะ เพราะฉะนั้นไม่มีเบิกของใหม่นะพี่นะ ไม่สามารถไปเบิกศูนย์ มือหนึ่งป้ายแดงเนาะหนุ่มพี่อยากให้หนุ่มไปซื้อ มือหนึ่งออกจากศูนย์มาเลย ติดต่อ Brembo ให้พี่หน่อย ไม่มี <laughs> อยากทำเหมือนกันพี่แต่ไม่มีนะครับนะพวกนี้จะเป็นงาน custom นะครับพี่นะแต่ว่าเป็นของแท้นะครับนะที่เราเอามา custom มาปรับระบบการทำงานปรับขาของเขาใหม่นะเพื่อให้เหมาะสมกับเอเวอเรสต์กับกระบะที่เราขายอยู่ติดตั้งเข้าไปลดระยะเบรกนะในการขับขี่ได้นะครับนะซื้อความปลอดภัยให้กับพี่ๆได้เบรกหนึ่งครั้งเนี่ยนะครับพี่ๆเบรกครั้งสองครั้งเนี่ยนะครับรักษาชีวิตพี่ๆรักษาชีวิตครอบครัวพี่ๆได้เนี่ยผมว่าคุ้มมากนะ นะครับพี่ๆสามารถเอาตัวเองเนี่ยไปหาเงินได้อีกหลายๆล้านบาทเลยนะครับลงทุนแค่ สองแสน นะครับนะพี่ๆได้เบรกดีๆเข้าไปชุดหนึ่งนะจบเลยนะครับแล้วก็สั่ง custom ทำสีได้นะเพราะว่าไม่ได้มีแต่สีเขียวแบบนี้นะครับแต่อย่างคันนี้ติดสีเขียวเพราะว่าเป็นทรงพิมพ์นิยมนะเป็นพระเนี่ยเขาเรียกว่าพิมพ์นิยม <laughs> พิมพ์นิยมเลยนะอันนี้ถูกต้องเลยเวลาส่องนี่คือถูกต้องเลยนะครับพร้อมกับชุดโหลดครับพี่ ตัวท็อป ของทาง Profender ตัวนี้ก็เป็นตัว สองจุดห้า โอ อี เอ็ม นะครับนะก็จะมีปีกนกโช้คสปริงนะเปลี่ยนไปทั้งหมดสามารถปรับนิ่มปรับแข็งให้ได้ด้วยนะครับเป็นตัว sub tank ปรับแปดนะครับ ส่วนใหญ่ลูกค้าก็ไม่ค่อยปรับหรอกเพราะว่าลูกค้าซื้อไปเนี่ยนะครับนะขับอย่างเดียว <laughs> โอ้ยตากล้องผมมุนแล้ว <laughs> นี่ไงนี่พี่ผมนะสุดยอดปะล่ะลงทุนขนาดนี้นี่หัวนี่อยากจะถ่ายหัวเข่าโชว์จริงๆเลยนะเออไงปีกนกติดตั้งเข้าไปนะโอ้โห นะครับ เพิ่มนะ เปลี่ยนเข้าไปเนี่ยนะครับมันไม่ได้เปลี่ยนแค่ว่าเอาหล่อเอาเท่นะพี่นะครับการเกาะถนนมันก็จะดีมากขึ้นนะครับเพราะว่าเราเปลี่ยนชุดโหลดลงไปเนาะนะครับตัว กระบอกโช้คที่ใหญ่ขึ้นนะครับนะมันก็จะทำให้เราเนี่ยขับรถได้ปลอดภัยมากขึ้นมั่นใจมากขึ้นนะครับนะแล้วก็ในส่วนตัวยางเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นจุดสำคัญเลย นะ มันเป็นสิ่งเดียวที่เกาะติดกับพื้นนะก็คือยาง Open Country Toyo Tires นะครับมีพี่หลายท่านนั้นพูดตามตรงเลยนะนุ่ม แถมให้พี่ได้ไหม <laughs> โอ้โห นะครับพี่นะนี่ฮะผมบอกเลยนะเบรกเนี่ยสองแสนนะครับนะล้อตีกลมๆอีกสักแสนหนึ่งนะครับแล้วก็ ยางเนี่ยก็หลายหมื่นบาทนะครับนะแถมที่ไหนได้ครับพี่นะนะครับแถมให้ได้ครับแต่ว่าเอาล้อจีนนะเอาล้อแบบเอาล้อแบบว่าพร้อม ล้อแบบไม่สมราคาได้ไหมล่ะพี่จะติดไหมล่ะ ผมก็ติดให้ไม่ได้อีกนะเพราะรถเนี่ยผ่อนเสร็จเกือบสองล้านผมว่ามันไม่ได้รถคันแรกของพี่ๆหรอกนะครับนะเพราะฉะนั้นซื้อเนี่ยนะครับนะผมก็อยากจะให้ของดีของพรีเมียมกับลูกค้านะครับก็ติดยางเป็นพี่ที่โตโยไทย เอ ที อาร์ ที ก็ได้แล้วแต่พี่นะอย่างนี้ติดตั้งเป็น เอ ที นะครับ สองเจ็ดห้าทับห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับนะก็ขับถนนดำถนนเรียบนะเน้นนุ่มเงียบได้แน่นอนนะครับนะทำความเร็วได้ดีนะครับนะแต่ถ้าใครแบบว่าสายซิ่งจะติดพวก เอช ที นะพวกเอ่อ Privacy เอส ยู วี ก็ได้นะหรือตัวมิชลินอะไรเงี้ยก็ติดให้ได้แล้วแต่งบของพี่ๆเลยนะครับแต่เบื้องต้นเนี่ยผมบอกกำลังจะบอกว่ายางอะครับถ้าให้ของแถมผมให้ได้หลายที่เขาแถมนะแต่เพียงแค่ว่าเขาแถมเป็นอะไรอะเป็นยางไส้หลุนเหรอ ยางไส้หลุนไหมอะไรไส้หลุนหนานกัง <laughs> ผมก็ไม่รู้นะไม่ได้บัฟนะพี่นะแต่เพียงแค่ว่านิดนึงครับยางเนี่ยนะครับเป็นสิ่งเดียวที่รักษา รถของพี่อยู่กับถนนนะครับมันเป็นสิ่งเดียวที่เกาะยึดกับถนนของพี่ก็ติดที่มีคุณภาพหน่อยเพิ่มนิดเดียวพี่นะไหนๆติดบงติดเบรกติดล้อติดชุดแต่งขนาดนี้แล้วยางนิดเดียวเองนะครับติดตั้งไปเถอะครับนะปลอดภัยมากกว่านะครับมาเซ็ตช่วงล่างของแพงไปแล้วนะครับมาดูด้านข้างหน่อยนะ ก็สติกเกอร์ wrap รอบคันถูกไหมนะครับฟิล์มติดให้รอบคันนะนิดนึงนี่ฟิล์มเอเวอเรสต์พูดทุกคลิป แนะนำให้พี่นะ ติดตั้งฟิล์มที่มีคุณภาพนะเบาฟงเบาฟุ้งนะ สาม เอ็ม คิดตันไลน์นะฟิล์มที่มีคุณภาพหน่อยนะครับนะเพราะว่าตัวกระจกของเขาเนี่ยเยอะมากนะแบ่งสัดส่วนเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยผมว่าประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยเป็นกระจกทั้งหมดนะครับนะยิ่งครับพวกตัวท็อปเขาจะมีพวกซันรูฟใช่ไหม moonroof พี่ๆใช้ฟิล์มที่คุณภาพหน่อยนะพวกนี้นะครับเพิ่มเงินนิดเดียวหลักหมื่นนะครับพี่นะได้ฟิล์มที่ดีขึ้นดีกว่านะครับนะพวกนี้บางทีเราติดเกรดแถมอ่ะ เราขับรถไปไกลโอ้โหรถอย่างแพงเลยแต่นั่งแล้วร้อนโอ้เหนื่อยนะนะครับอ่ะทีนี้ ด้านข้างก็ไม่มีอะไรนะเพราะว่าก็จะเป็น two-tone แบบนี้นะครับด้านด้านหลัง นี่อย่างที่ผมบอกว่าเบรกเนี่ยนะครับเนาะล้อเหมือนกันนะพี่นะล้อแม็กเหมือนกันยางเหมือนกันอย่างที่ผมบอกนะก็คือนี่ฮะตัวชุดเบรกนะครับนะก็จะเป็นเบรก custom เนาะเนี่ยเขาจะมีขาแยกออกมานะครับนะถ้าเป็นตรงรุ่นของเขาเนี่ยจะไม่มีขาแยกออกมาพี่นะคาลิเปอร์แต่ตัวเนี้ยนะครับเอเวอเรสต์เขาจะมีเบรกมือไฟฟ้าแยกออกมาหนึ่งตัวนะครับนะหนึ่งชุดแล้วก็ตัวนี้จะเป็นสี่ pot ปั๊มปั๊มปั๊มด้านหลังนะจานด้านหลังเนี่ยใส่ตั้งแต่ตั้งแต่สามแปดศูนย์จนถึงสี่ศูนย์ศูนย์เลย โดยหลักๆเนี่ยเราก็จะใส่พวกสามแปดศูนย์ให้กับลูกค้าหรือสี่ศูนย์ศูนย์นะแล้วแต่ความชอบของลูกค้าขึ้นอยู่กับว่าอยากให้มันดูเต็มดูใหญ่ขนาดไหนนะแต่จริงเนี่ยผมใส่สามแปดศูนย์ก็โอเคละนะครับนะแล้วก็นี่เซ็ตด้านหลังติดตั้งเข้าไปนี่ดีดูเซ็ตด้านหลัง ด้านหลังก็มีติดตั้งไฟเอเวอเรสต์เพิ่มเติมโอ้โหนี่อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะให้พี่เลื่อนอยู่ตรงนี้ผมเหยียบเบรกให้ลูกค้าดูก่อน ขอสตาร์ทเครื่องเลยแล้วกัน ได้ test ทีเดียวอ่า นี่ นะครับอ่าไง นี่โอ้โหเปิดปุ๊บทำงานอัตโนมัติเลยพี่ที่ปัดน้ำฝน <laughs> ใครเปิดไว้ครับเออแล้วนะอ่ะเหยียบเบรกให้ดูก่อนนะ นี่ฮะ นี่ สวยมากนะ อ่านะครับก็จะเป็นไฟเอเวอเรสต์ที่ติดตั้งเข้าไปนะครับนะแล้วก็เนี่ยไฟด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับนะนี่ผมไม่ปิดนะให้ดูว่ามีที่ปัดน้ำฝนนี่ของดีนะครับนี่ติดตั้งเข้าไปให้นะครับติดครอบไฟนะเพิ่มเส้นสายแบบนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของตัว ด้านหลังเองก็จะเป็นประตูหลังไฟฟ้าอ่า อ่ะ เปิดให้อัตโนมัตินะกดจากด้านหน้าก็ได้ด้านหลังก็ได้นะครับนะหรือจะกดจากรีโมทก็ได้นะครับนะมีแจ position กันหนีบให้นะนะครับนะก็ไม่ได้หนีบให้ดูนะไม่เจ็บนะพี่นะเอ่ออันนี้พูดหลายคลิปแล้วนะครับแล้วก็ชุดแต่งนะ เอช เค เอส เอ่อชุดแต่งนะไม่ใช่ เอช เค ดิชุดแต่ง Victor เอช เค เอส เป็นเป็นท่อเดี๋ยวมี เอช เค เอส อีกนี่ชุดแต่ง Victor นะครับทำเป็น two-tone สีดำเทาแบบนี้อ่าสุดยอดมากนะก็สั่งดีไซน์ได้นะเป็นท่อ Infinity นะอ่าหล่อๆเลยนะครับจริงๆผมชอบเป็นสีดำนะลูกค้าชอบไปโครเมียมนิดนึงนะนะครับแล้วก็เดี๋ยวเบิ้ลท่อให้พี่ดูนี่ชุดแต่งด้านล่างชุดหนึ่งนะครับจะเป็นสุรต่านนี่ต้องจบตัวนี้ด้วย ท่อ เอช เค เอส ปลายคาร์บอนพี่พี่ นี่นะ นี่ตัวนี้นะฮะนี่เสียงเดินเบานะไงเดี๋ยวพี่จะลื่นจับแล้วเดี๋ยวผมไปเหยียบนะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเร่งเครื่องให้ให้ดูนะพี่นะนอกจากความหล่อความเท่ของมันนะครับเร่งเครื่องให้พี่ดูด้วย อ่ะ ไง เออ สุดยอดนะครับ นี่คือเสียงที่ ได้มาจากท่อของเขาอ่าเสียงที่ได้มาจากท่อของเขาเป็นไงโหก็มีท่อติดตั้งเข้าไปเพิ่มแรงม้าแรงบิดได้สองสามตัวอ่าสามสี่ตัวนะมันก็ไม่ได้แรงขึ้นมากหรอกแต่ว่าก็ได้ความหล่อเพิ่มขึ้นได้เสียงที่เร้าขึ้นเท่ๆเลยนะครับเดี๋ยวดูด้านในนิดนึงนะอ่านี่ก็ด้านในเปิดออกมาก็จะเป็นสีขาวเนาะที่หนุ่มบอกเมื่อกี้จะติดตั้งเพิ่มเติมก็ได้พี่นะเราสามารถจริงๆเนี่ยเราสามารถแรปด้านในให้ได้ด้วยนะแต่ว่าพี่ก็จะเสียเสียตังค์เสียสตางค์เพิ่มเสียเงินเพิ่มนะครับจริงๆลูกค้าก็แรปประมาณนี้ก็จบแล้วแหละนะครับเวลาเปลี่ยนทรงเปลี่ยนสีก็จะได้ง่ายอ่ะเดี๋ยวผมถ่ายด้านในให้ดูหน่อยนะครับเนี่ยไล่จากประตูมาเลยนะครับนะโหก็จะดูพรีเมียมอย่างนี้เลยนะสำหรับรุ่นสปอร์ตนะครับเป็นลายไม้เป็นแล้วก็เป็นโครเมียมแบบนี้นะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นที่เปิดปิดประตูเนาะมีทั้งหมดเลยนะประตูของผู้โดยสารก็มีนะครับนะอันนี้สะดวกมากผมชอบมากนะปรับในเรื่องของตัวกระจกกระจกต่างๆนะครับขึ้นลงต่างได้ด้วยนะครับแล้วก็พวงมาลัยนะพี่ๆเป็น multifunction นะแปรผันตามความเร็วนะครับในความเร็วต่ำเนี่ยแม่นยำและคมมากๆนะครับในความเร็วสูงก็เพิ่มความมั่นคงขณะขับขี่ด้วยแล้วก็มีปุ่มรับสายวางสายต่างๆได้หมดเลยนะครับนะ push start พี่ๆนะ start stop engine นะครับนะแล้วก็ในส่วนตัวการปรับในเรื่องของตัวไฟต่างๆแล้วก็นี่ฮะส่วนตัวชอบมากนะนี่เพราะเป็นคนทานกาแฟนะเป็นคนกินกาแฟพี่นะกินน้ำชอบกินน้ำนะในรถนะครับก็มีที่วางแก้วให้ดีมากนะนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวเบาะนะครับเป็นเบาะหนังสีดำนะครับทรงโอบกระชับนะแล้วก็เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าด้วยปรับได้แปดทิศทางโคตรดีนะครับมาพร้อมกับตัวนี้ฮะจอตรงกลางนะพี่นะสะดวกสบายมากทัชสกรีนได้นะครับนะแล้วก็ในส่วนของตัวนี้ฮะใครอยากจะปรับในเรื่องของตัว เอ่อแอร์ต่างๆนะระบบการใช้งานนะหน้าจอต่างๆก็ปรับจากตรงนี้ก็ได้หรือจะ touch screen อย่างนี้ก็ได้นะครับนะหน้าจอ touch screen ได้นะมี wireless charger นะ นี่มี wireless charger เห็นไหม wireless เออผมถ่ายอยู่อ่ะ wireless charger อยู่ตรงนี้นะครับนะแล้วก็เกียร์นะครับแต่ว่าเกียร์เขาจะเป็นเกียร์หก speed นะพี่นะหัวเกียร์ก็จะเป็นแบบนี้นะครับนะเออนะครับมีเบรกมือไฟฟ้าให้เนาะนะครับโหมดการขับขี่นะปรับได้เบื้องต้นนะเล็กๆน้อยๆนะครับนะก็จะประมาณนี้แต่ถ้าเป็นพวกอ่าเอเวอเรสต์เนี่ยใครใช้ขับสี่เนี่ยนะครับก็จะมี option เพิ่มขึ้นอีกนะด้านในก็ จะเป็นหลังคาสีขาวนะพี่สำหรับรุ่นสปอร์ตนะด้านในนะหลังคาจะเป็นสีขาวนะที่เปิดปิดในส่วนตัวไฟนะมีนี่อันนี้ชอบส่วนหนึ่งที่เก็บชอบอีกอันหนึ่งก็คือที่เก็บแว่น <laughs> หน้าจอไอตัวกระจกหลังเนี่ยเป็นแบบ auto นะปรับปรับแสง auto นะแล้วก็ด้านหลังครับฝากพี่เลื่อนนิดนึงนี่นะครับอ่ะของเดิมคืนให้เวลาเราเปลี่ยนชุดช่วงล่างต่างนะนี่โช้คเชิร์กเบรกเบิกเราคืนให้นะครับเราจะ turn อย่างเดียวคือล้อกับแม็กยาง อ่าเราจะ turn อย่างเดียวคือล้อกับแม็กยางนี่พี่นะท่อเทอร์เราคืนให้หมดนะครับเออนี่เปิดมานะเป็นไงตัวสปอร์ตของเรานะรุ่นที่ขายดีที่สุดนะ ใช่เขาคือรุ่นที่ขายดีที่สุด <laughs> นะนะครับจากยอดขายทั้งหมดเนี่ยผมมองว่าเจ้าเอเวอเรสต์เองเนี่ยถ้าเป็นตัวสปอร์ตบวกแพ็คนะตัวนี้ขายดีมากนะครับนะก็เขาเรียกว่ารถในราคาล้านห้าเนี่ยนะครับได้ option มาขนาดนี้แล้วไอ้ล้านห้าหนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่นบาท ยังไม่รวมของแต่งที่ผมพูดมาทั้งหมดนะพี่มาซื้อผมล้านห้าแสนน้องพี่เอาแบบนี้ทั้งหมดไม่ได้ <laughs> ไม่ได้นะครับนะนะครับใจเย็นนะลูกค้านะครับโอเคนะครับนี่ก็จะเป็นรุ่น Everest Sport บวกแพ็คนะครับราคาหนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่นบาทนะครับนะใครที่อยากได้รถแบบนี้ อยากหารถแบบนี้ไปใช้นะแต่งแบบนี้ได้ทุกรุ่นนะครับนะตั้งแต่ตัวเริ่มต้นนะตัวสปอร์ตนะ Everest สี่คูณสอง Everest สี่คูณสี่นะครับแต่งให้พี่ได้หมดนะครับนะอยู่ที่งบของพี่เลยนะเงินมาปัญหาจบนะครับเอาเวลาไปดูแลครอบครัวพี่ๆนะไปอยู่กับคนที่พี่ๆรักนะครับให้หน้าที่การแต่งรถการดูแลรถต่างเป็นหน้าที่ผมนะกับทางทีมงานนะครับคอยดูแลพี่นะครับเพราะที่นี่โชว์รูมฟอร์ดพระนครเกษตรมินนะครับโชว์รูมที่มียอดขายอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะที่ปล่อยรถเดือนหนึ่งร้อยห้าสิบคันถึงสองร้อยคันนะครับนะแล้วก็แต่งรถแบบนี้นะเยอะมากปีหนึ่งเป็นร้อยร้อยคันนะความชำนาญเราสูงมากนะครับรถแบบนี้แต่งที่ไหนเนี่ยก็แต่งได้ แต่ใครจะดูแลพี่หลังการขายเนี่ยต้องเลือกดูอีกทีนะครับนะผมบอกเลยโอเคฝากพี่ติดตามเพจของหนุ่มไว้ด้วยครับแล้วก็ช่องของหนุ่มไว้ด้วยนะครับนะหนุ่ม ฐกรฟอร์ดเกษตรนวมินทร์ครับเบอร์ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สี่ สาม สาม สอง หก เก้าแล้วพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาพี่ไปก่อนสวัสดีครับคุณพี่ละลื่นด้วยครับ